เขาไล่มีแต่ไล่เป็นเงินบาทเงินเหรียญเบิด
อืม ขนาดเรือนเช่ายังได้เป็นเงินบาทพี่น้องเอ้อ
ไล่เป็นเงินเหรียญ
เออเงิน
เขาให้เขาไล่ว่า600เหรียญเนาะต่อเดือนพี่น้อง
ดุดก็บ่ได้อีก
ฮัลโหล อัน
เด้อเอ้ย
แม่นเจ้าของหอพักอยู่บ่
ห้อง
อันเพิ่นมีห้องว่างอยู่บ่
เต็ม เออ
สบายดีพี่น้องกาทักทายสบายดีเด้อ มาพบพ้อกับบ่าวคำแสงพี่น้องเนาะอยู่ ในเมืองเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็พากันมากินข้าวพี่น้องกับอาก้อยอลิตาแต่ว่าตอนนี้ เสี่ยวเพิ่นเดินทางออกไปก่อนเนาะเรียกแก๊ปหรือว่าเรียกแท็กซี่หรือว่าเอิ้นแท็กซี่ใส่บริการแท็กซี่นั่นแหละพี่น้อง แท็กซี่ลาวเนาะ <coughs> เฮาก็ สุเพิ่นเอิ้นแท็กซี่พากันออกไปอันเฮือนบิ๊กใหญ่ก่อนเนาะคำแซงกับนางมานำกันแหละแต่ว่าให้น้องรัดมาหับพี่น้อง
ให้ไอ้เพิ่นเอิ้นแท็กซี่เจ้าเอิ้นเมีย <laughs> สบายด
มีเมียก็เอิ้นเมียไผสิไปเอิ้นแท็กซี่ไป
ี
รถเขาสิจอดเร็วๆ
เจ้าบ่ขับบ่ ให้บ่ขับอีก
ช้าๆช้าๆตรงไปก่อนใช่ก็ได้
เอาทางนี้บ่ได้ตรง ไปยังไส
ใช่ อาก็เอิ้นแท็กซี่กับอลิตาเนาะออกไปเฮือนบิ๊กใหญ่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้สิเว้ากันว่าสิพากันออกไปเล่นเฮือนบิ๊กใหญ่ เพราะว่า เพิ่นบิ๊กใหญ่ส่วน 2-3 มื้อแล้วบ่ได้ออกไปมื้อนี้สิออกไปเนาะ มื้อหน้าอาจจะได้เดินทางกลับบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ้าว บ่ได้ย้ายห้องก่อน
อ๋อได้แจ้ง พ่อแม่ FC ไว้ก่อนเนาะ
บ่ได้ย้ายห้องก่อนบ่
แม่ทางบ้านก็บ่สบายแล้วก็อยากเมื่อบ้านแน่เนาะเวียกมีเวียกแน่พี่น้อง แต่ก็เฮ็ดฮ้อนก็ออกลายพี่น้องทางบ้านเฮาเนาะสิไปไสน่ะ
ไปไสซะ ไปไส
ไอ้คุณ
อะ
เฮ็ดฮ้อนก็ออกลายจากเมื่อบ้านแน่พี่น้องเนาะ วุ่นวายลายอยู่เมืองเฮาอยากเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่ง
หาอยู่
แม่ก็บ่สบายเนาะห้องก็บ่ทันได้ย้ายพี่น้องซ่าๆจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องก็เลย
ไปทางไหนนี่ ตรงเหรอ
สิเมื่อก่อนมื้ออื่นเนาะ แต่ว่ามื้อนี้อันสิพากันออกไปเล่นเฮือนบิ๊กใหญ่พี่น้องแต่ว่าน้องรัฐกับคำแสงบ่ทันได้ออกไปดอก
อ้าว
อาจจะได้ซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องเนาะซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็ จังสิได้ออกไปนะเพราะว่าอลิตาว่า ซื้ออิหยังออกไปตำกินน่ะนะอลิตาผาก
คือว่าไปซื้อญี่ปุ่น
ไปเรื่อยๆเนาะ
แถวตลาดบ่
บ่ได้โทรถามเที่ยวเพิ่นบ่จักได้ห้องแท้นี่เพราะว่าบ่ได้เลาะเบิ่งห้องทางนี้เนาะ
แถวนี้บ่
อันห้องอันนั้นเด้อพี่น้องเนาะถามกันเลยพี่น้องเขาให้ราคาสูงแฮงอีหลีพี่น้องเนาะ ถูกอยู่
เดี๋ยวบ่
เว้าได้บ่วะได้อยู่ดอกเนาะ
เดี๋ยวบ่
เออ รถเด้อ เพิ่นให้ราคาสูงพี่น้องเพิ่นให้มา600เหรียญพี่น้องเนาะ
ต่อเดือน
ต่อเดือนพี่น้องตกอยู่ประมาณ
เอ้า
เดือนเกือบเดือนละ20,000เนาะพี่น้อง
เอาหาสองคนยัง บ่ฮอด
แม่น เกือบเดือนละ20,000เนาะถ้าว่าอยู่ คำศรี คำแสงคำเพิงอยู่3คนก็สิตกอยู่คนละ
เดือนละ200
200ต่อเดือนเนาะมันก็ยังแพงอยู่ดีพี่น้องเพราะว่าคำแสงหาได้เดือนละ200กว่าๆพอดีเบิดพี่น้องบ่ได้กินบ่ได้อยากอีชัง กะเฮาสิพาพี่น้องไปหาบ่อนใหม่แล้วก็สิพาพี่น้องไปหาบ่อนนั้น บ่อน เป็นห้องเช่าเบิ่งเนาะไปถามเบิ่งห้องเช่าเบิ่งก่อนพี่น้อง เพราะว่าเป็นเฮือนนี่แพงหลายพี่น้องเนาะ
มันแพง
ถามเบิ่งบ่อนสองบ่อนแล้วมันก็ยังแพงเลยพี่น้องเพราะว่ามันเป็นบ้านเป็นหลังเลยหั่นนะมันก็สิแพงเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเป็นอันนั้นซะเป็นห้องซะ
อันนี้แฮงแพงแล้วนี่
อันนี้ก็ เป็นห้องให้เช่าคือกันพี่น้องเห็นบ่
ไปซื้อขนาด
เป็นตึกเป็นตึกเป็นห้องเป็นห้อง
แต่ต้องบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยแถวนั้น
แพงแพงแพง แฮงติดถนนใหญ่แฮงแบบอู้
ถนนหลวงซ้ำบ่แม่นถนนอันนั้น
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปรอเบิ่งห้องนำกันเนาะ แล้วจัง ออกเพื่อนบิ๊กใหญ่พี่น้อง ประมาณพุ่นแหละที่ บ่าย 3บ่าย 4พุ่นแหล้วเนาะ บ่ว่างพี่น้องเนาะบ่มีห้องว่าง
เอออันนั้นหั้นเลาว่าเลาเห็นในเฟซเจ้าของเลาหั้นว่าเขาประกาศ
มีเฟซเห็นเฟซเจ้าของเขาประกาศเนาะ
ว่างอยู่
ประกาศว่าว่างเนาะแต่ว่ามาถามว่าเพิ่นว่าบ่ว่างพี่น้อง
เอื้อยอันนั้นเลาเป็นเจ้าของบ่ล่ะ
บ่แม่น
อ้าวบ่แม่น
จักแหละ
แสดงว่า ไปเลาะเบิ่งอีกเนาะ
อ่ะ จับเดี๋ยวสิโทรถามเบิ่ง เสียดายพี่น้องเสียดายเรือนหลังนั้นเนาะ ถ้าประมาณ ราคาแบบพอฟังแหน่ก็โอเคอยู่ดอกพี่น้อง
เนาะ
เพราะว่ามันแบบมันโอเคเลยนะ
มัน รถบ้านเราเนาะ ใช้เงินกีบเพิ่นว่า ค้าขายแบบว่าเงินบาทเงินเหรียญเงินตราไปจั่งซี้ มันก็อยากแพง
เขาไล่มีแต่ไล่เป็นเงินบาทเงินเหรียญเบิด
อืม ขนาดเรือนเช่ายังได้เป็นเงินบาทพี่น้องเอ้อ
ไล่เป็นเงินเหรียญ
เออเงินเหรียญ
เขาให้เขาไล่ว่า600เหรียญเนาะต่อเดือนพี่น้อง
ดุดก็บ่ได้อีก
ฮัลโหล อัน
เด้อเออ
แม่นเจ้าของหอพักอยู่บ่
ห้อง
อันเพิ่นมีห้องว่างอยู่บ่ เต็มแล้วบ่โอ้โดยขอบใจเด้อ เต็มแล้วสงสัยเอื้อยเราเห็นแต่ด้นเติบแล้ว
อืม
เห็นมีคนมาเช่า
ไปเลาะไหมค่ะแถวนั้นกว่าบ่อยากเช่าบ่แถวไอ้ขี้นอนอยู่บ่ ลองไปเบิ่งเบิ่งบัดหาอันนะ
ไปพี่น้องลุยต่อมื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะที่เราออก เป็นภารกิจมื้อที่สองที่ออกตามหาห้องเช่าหรือว่าบ้านเช่าพี่น้อง ถ้าว่ามันทันก็สิย้ายห้องก่อนจั่งสิเมือหั้นนะแต่ว่าถ้าบ่ทันเราก็สิได้เมือก่อนมื้ออื่นนี่
อืม
ถ้าว่ามีห้องก็อาจจะอีกมื้อสองมื้อเนาะเพื่อย้ายเครื่องย้ายของมันก็บ่ได้ง่ายพี่น้องยังหลายหลายเครื่องมันหลายนะ บ่อนเก่าหั้นมีคนถามอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่ต่อบ่อนเก่าเนาะ บ่อนเก่ามันมืดแล้วก็มัน
มันเปรี้ยวทางมันเปรี้ยว
ยากทางมันเปลี่ยวแล้วก็มันมืดทางมันยากแล้วก็
แล้วมันบ่มีกล้องวงจรสิ
ทางมันก็เปื้อนอีหลีพี่น้องทางเข้าก็เปื้อนเปื้อน กล้องเจ้าของห้องเพิ่นก็ว่าสิมาติด
ก็มี
ก็มิดไปเลยพี่น้องเนาะ
จนเบิดเดือนไปซื่อๆ
ก็เลยว่าหาบ่อนใหม่ก่อนเนาะพี่น้องถ้าบ่ได้ก็ อาจจะได้อยู่ต่อแล้วจักเดือนสองเดือนเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้เช่า ต่อจักเดือนหั้นนะ
คันเดือนสามเดือนหนึ่งเราก็สิอยู่อยู่นะ
ไปพี่น้อง
ว่าใหญ่ก็บ่ว่ากุ้งเผากุ้งเป็น
เอาอยู่ สิเขาสิไปวะเลย มื้อนี้เลย ไปเองวะถ่ายคลิปจ้ะเนาะ
เออ
เออสิมาซื้อเอง
มีแต่จะเอาซามา
เออ
อ่ะไปเลย
เอ้ย ถามแหน่มันมีห้องว่างอยู่บ่
เต็มเลย
มีเขาก็ไม่อยู่หมู่บ้าน
โอ้ย
ห้องคือสิใหญ่เนาะ
โอ้กับพ่ออยู่มันเป็นห้องโถแล้วก็ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำเลย
โอ้โห
เออ ฮะ
เต็ม
เต็ม
เต็มแล้วพี่น้อง
มีแต่บอนเต็มๆมีแต่บอนเต็มๆสามบอนสี่บอนแล้วถามมานี่พี่น้องแต่ว่า
เออ
เรา
ก็มีหอพักนะ
อยู่ไสเอ่ย
เข้าไปนี่ก็เฮ็ดง่ายกว่านี่
บ่ เข้าไปนี่ใช่บ่
เบื้ องซ้ายซ้ายมือหรือขวามือขวามือเนาะ
อ๋อ ขอบใจเด้อเอื้อย
บ่นี้มี
อึบ
จับดีๆ ไปพี่น้อง เราไปเรื่อยๆตอนนี้เอื้อยเพิ่นว่ามี
ไป ไปได้ก็เรียกว่า
ห้องให้เช่าอีกเนาะเพิ่นว่าห้องใหญ่เติบเนาะห้องใหญ่กว่านี้ แต่ว่าทางนี้ก็อยากอันนั้นอยู่ นี่บ่
บ่แม่น
โอเคพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ มีห้องว่างอยู่บ่
บ่ว่างเต็มเลย
เต็ม
บางพอมือนะว่างแล้วก็เขาก็เข้าเองเข้าเองนะ
เออ
อ๋อว่าไงเสียดาย
มันกว้างแล้วไผ่กับอยากออกเลยจ้ะ
อืม เออ
พอมันกว้างแล้วไผ่กับอยากออก
เออ
ห้องใหญ่แฮงอีหลีกล้องนั่น
เนาะ เฮ้ยหายากอีหลี หายากอีหลีพี่น้อง
แต่อยู่นี่ในห้องใหญ่แฮงพี่น้อง
เออ มันได้ห้องอันนั้นนี่
ตัวนี้
ตัวนี้ก็ใหญ่
ก็แม่นเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้นี่
โอ้ๆมันสิเอา นั่นดิ เต็มบ่จักเลย เต็มนะโอ้
เต็มแล้วไป
เครื่อง
ขึ้น
อยู่ไสก็มีแต่เครื่อง <laughs>
5บอน6บอนเลยพี่น้องนี่ก็ซองเลย
โอ้
แต่ตัวนี้ก็อยากอันนั้นอยู่มีปลาติดอันนั้นอยู่แต่ว่าโอเคดอกคันใดก็เพราะว่ามันติดก็มันไกลทางใหญ่อยู่
ติดทางใหญ่ ทางมันก็บ่ได้เปื้อน
หายากแฮงอีหลีพี่น้องเนาะ โคตรแบบโคตรยากเลย หาบอนอยู่นี่หาบอนเช่านี่แต่ว่า
เป็นไรเด้อ
Khamseng เห็นผ่านๆเขา เฮือนเนาะเป็นเฮือนเดี๋ยวไปถามเบิ่งพี่น้องประมาณ2บอนนี่แหละ2บอน3บอนเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิ มานบ่ ว่ามานซะเอา
<laughs>
ว่าเฮาสิมานบ่พี่น้อง
ฟ้าดินจะใจดำกับเราขนาดไหน
โอเค ไป เมื่อยแฮงอีหลีพี่น้องหอบเมือง
แดดพออีก
แดดมื้อนี้แดดออกเนาะรถอาก้อยน่าจะแล้วมั้ง
อืม
เพราะว่าช่างเพิ่นว่า แดดมื้อใดมาเอาโลดพุ่นล่ะ
เออ
สมมุติว่าแดดมื้อนี้มื้ออื่นไปเอาเลย เพิ่นว่าเพิ่นท่าแต่แดดหั้นน่ะ
เออๆ อืม
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสีมัน
บ่แห้ง
สิบ่แห้ง
อืม
สีมันสิบ่แห้งเนาะแต่ว่ามื้อนี้แดดเด้พี่น้อง แต่ว่าหาก็มาแดดวังนี่ดอกวังบ่ายๆมานี่แหละตอนเช้าก็อึมครึมอยู่ตกอยู่
ตกแน่จั่งซั้น
บ่เห็นพี่น้องเมื่อย แฮง
เลาะ
มืดเมืองเนาะน้ำมันเติม ครึ่งทางเบิดคอหล่อพี่น้องเนาะต้องขีดแดงคอหล่อ <sighs> เราเบิ่งห้องว่าเถอะ หายากหาเย็นอะลีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราเลาะเบิ่งภายเบิ่งนี่เนาะแต่ว่าภายในเมืองเราบ่ได้เลาะเพราะว่า เสี่ยวเพิ่น ย้าน บ่อยากอยู่อะนะทางพี่มันในเมืองอีหลีมันก็จักเป็นจั่งใดเนาะ
มันแพงหนึ่งนี่มันแพง ของนี่ก็มันบ่อนจอดมันบ่
แต่ว่าถ้าเลาะเบิ่งอัน เลาะเบิ่งเบื้องนั้นน่าจะมีแต่ว่า
ก็ เออ
เบื้องอัน
ฝ่ายอันนั้นเนาะ
พาเหรดไปหั้นน่ะ
เออ
เพราะมันเป็นหมู่บ้านลงไปพู้นแล้วก็เป็นซอยบางใหญ่ใหญ่เนาะน่าจะมี เราบ่ได้เลาะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ซ้ำว่ามืดเมืองแหละส่ำนี้ก็จนเมื่อย บ่เห็นพี่น้องบ่เห็น บ่มีห้องว่างให้เลยเนาะ เราก็เมื่อยแต่เลาะแหละพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวเราก็สิพา
จะ
น้องรัฐ
ไปพู้นแหละ
ออกนอกเนาะ มื้ออื่นกลับพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ทันได้บอกเสี่ยวเพิ่นดอก เดี๋ยวออกไปจั่งว่าเนาะ มีเวียกแหน่แม่ก็บ่สำบายแหน่พี่น้อง ก็เลยสิพากันกลับก่อนเนาะ กลับก็ อาจจะ หลายมื้อเติบดอกประมาณ เป็นทิศ
แต่ที่ก็บ่ทันย้ายห้องเนาะ
ทิศ สองทิศ พู้นบ่จัก
บ่ทันได้ย้ายห้องก็ย้านได้เช่าต่ออีกครึ่งคืน
ย้านได้เช่าต่อหั้นแหละพี่น้อง
หาย้ายอีหลี
จักสิว่าจั่งใด บ่คันว่าเราเมือก็ให้เพิ่นได้รถเพิ่นก็สิหาเองทางนี้เนาะ
อยาก
หาเองเพิ่นก็ขนเพิ่นสิเป็นใด
เออเพิ่นหาได้เราก็มา ไม่เหงา
คันหาได้ก็มื้อ สมมุติว่าเสี่ยวเพิ่นหาได้เราก็มาย้ายเนาะเราก็ขึ้นมาพี่น้อง ขึ้นมาก็บ่โดนดอกครึ่งมื้อก็ฮอดเนาะประมาณ4 ชั่วโมงก็ฮอดพี่น้อง
อืม
ขับรถ4 ชั่วโมงก็ฮอดแหละ อดเอาหั้นแหละจักสิเฮ็ดจั่งใด เราก็เมื่อยแหละพี่น้องเมื่อยหาแล้วเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด
ห้องหั้นเต็มห้องน้อยห้องใหญ่เต็มเบิด
เสียดายอีหลีบ่อนหั้นเนาะห้องใหญ่โอ้คักอีหลีพี่น้อง
แบบพวกเขามาแต่ต่างเมืองต่างแขวงเนาะ
สามเดือนละ เดือนละ800,000นี่ก็โอเคเลยคันอยู่หั้น ห้องบักใหญ่
ก็ย้านเดือนละล้าน
เงินละล้านก็
เดือนละล้านเราก็หากับอ้ายซี
ฮะ
<laughs> ไอ้เฟิร์สแล้วก็เช่าผู้เดียวเราก็หารกับอ้ายซี
โอ้ สิไปหาจั่งใด ก็คนละห้องอยู่เดะ
ไป เป็นไดเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ
จักสิ้ไปหาอยู่ไสต่อเนาะเบิดแล้วพี่น้องมีแต่ว่าให้เสี่ยวเพิ่นหาหั้นแหละพี่น้อง
ย
เราก็จำเรามีเวียกเราก็กลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
หาก็อยากอยู่ใกล้กันอีก
ในใจก็อยากอยู่นำกันนั่นแหละอยู่ห้องใกล้ๆกันนั่นแหละสบายไปหั้นไปนี่ มีหยังก็
ช่วยเหลือกัน
ช่วยกัน มีนั่นมีนี่เวลาเจ็บป่วยได้ป่วยก็เบิ่งกันคือเราอยู่นี่แหละคือกันเนาะเวลาเจ็บป่วยเจ็บเป็นมาเราก็เบิ่งกันพี่น้อง ช่วยกันเบิ่งกันนั่นแหละหมู่คู่เพื่อนฝูงเนาะ รักแพงกัน แต่ว่าถ้ามันจำเป็นอีหลีแต่อันนั้นก็ คันว่ามันมีบ่อนว่างจักห้องใดก็ย้านได้แยกกันนั่นแหละเที่ยวไปหากันเอา
จ้างก็ได้อันนี้ก็จั่งย้ายกัน
ไป พี่น้องมีแต่ว่าฝากติดตามรับชมเด้อพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้แหน่
กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ไป กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราแหน่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ มีแต่ว่าสิเข้าไปห้องแล้วก็เจ้าอิหยังเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิออกไปพู้นเนาะ
แม่น
เพราะว่าอาก้อยอลิตาโทรมาว่าให้ซื้อแวะซื้อของซื้อหยังนี่แหละพี่น้องหลายอย่างเนาะ
ย่างไปเบิ่งคลิปน้องรัฐซะ
ไปติดตามรับชมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้องอย่าลืมคำแสงน้องรัฐเด้
อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้
อสบายดีบ๊ายบาย
อ
โอ้เบนเทนเชย
ตัวอีหยังน่ะสีดำๆแต่เดียว
ฮะ เพิ่นแปลงร่างเด้นี่
เอออันนี้เขาเอิ้นอิหยัง
จัก
เอ้า รู้จักแต่ Ben 10 อย่างเดียว เบน